ครับต้องกราบเรียนว่าณขณะนี้นะครับ ทุกกระบวนการของการบริหารจัดการเลือกตั้งนะครับ ทุกภาคส่วน ถือว่าเรามีความพร้อมเกือบจะ 100% แล้วนะครับทำไมจึงกราบเรียนว่าเกือบจะ 100% เพราะวันนี้เรายังมีการ ตรวจนับรับบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์กันอยู่นะครับ รวมทั้ง มีประเด็นบางอย่างที่จะต้องเน้นย้ำกับประธานกรรมการการเลือกตั้งเป็นกรณีพิเศษ ก็คือสิ่งที่ท่านจะต้องปฏิบัติตามปกติครับ แต่เนื่องจากว่า อาจจะไม่ได้ทำกันบ่อยๆนัก ก็จำเป็นต้องเน้นย้ำเพื่อป้องกันความผิดพลาดคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นครับ
เช่นอะไรคะท่าน
เช่นที่เป็นข้อกังวลของท่านประธานกกต.นะครับ ก็คือการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการเผลอเลอของผู้ที่มาใช้สิทธิ์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนาะ โซเชียลมีเดียของเราเนี้ยก็มาใช้สิทธิ์ปั๊บ ก็จะโชว์รูปโพสต์รูปไปนะครับทีนี้กฎหมายเราห้ามนะครับว่า บัตรเลือกตั้งที่ ทำเครื่องหมายลงคะแนนแล้วเนี่ยถ้าเผยแพร่ออกไปก็จะทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่เป็นไปโดยตรงและเป็นความลับ ก็จะมีความผิดตามข้อกฎหมาย หรือ เผลอเลยหยิบบัตรใส่กระเป๋าแล้วออกไปเป็นไปได้ครับ หรือบางกรณีก็ทำบัตรฉีกขาดเสียหาย อันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังครับ
แล้วเรื่องของกรรมการประจำหน่วยที่จะต้องดูแลกรณีที่มีผู้สังเกตการณ์ของแต่ละพรรคการเมืองอะค่ะท่านมาร่วมสังเกตการณ์ในหน่วยเลือกตั้งมีการฝากกำชับไปยังไงบ้างคะท่านเพราะว่าทางพรรคการเมืองก็เรียกร้องให้ดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ตามที่ประเด็นที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่นะครับ ก็คือว่า บุคคลที่เป็นตัวแทน หรือผู้สังเกตการณ์ของผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองต้องแบ่งออกเป็นสองประเภทก่อนนะครับ หนึ่งก็คือเป็นตัวแทน ตัวแทนนี่พรรคการเมืองต้องเสนอชื่อแต่งตั้งเข้ามาก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า15 วัน ตัวแทนนี่แหละครับ สามารถเข้าไปอยู่ในที่ลงคะแนนได้ นะครับ จะจัดที่นั่งไว้ให้ตามที่พรรคหนึ่งท่านเสนอข่าวนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือผู้สังเกตการณ์ของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง ตรงนี้ไม่ต้องแจ้งกกต.ทราบ นะครับ ท่านสามารถให้ใครก็ได้ไปสังเกตการณ์ ตัวแทนกับผู้สังเกตการณ์ต่างกันตรงนิดเดียวครับคือหนึ่งเรื่องคำสั่งแต่งตั้ง สองสถานที่ที่ให้ไปอยู่ ตัวแทนเข้าไปอยู่ในที่ลงคะแนนได้ แต่ต้องไม่ล่วงรู้เห็นถึงการลงคะแนนนะครับ ส่วนผู้สังเกตการณ์ก็อยู่นอกๆรอบๆครับ
ท่านคะเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งหรือว่าการร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมมาจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ณขณะนี้ กระแสข่าวก็มีแต่เสนอกันไปมาเนาะแต่เรื่องที่มาแจ้งจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีเท่าที่เคยกราบเรียนให้ทราบนะครับ ที่ปรากฏจากการไป ให้สัมภาษณ์ของผู้สมัครท่านหนึ่ง
ท่านคะเมื่อวานมีพรรคการเมืองตั้งข้อสังเกตว่าช่วงนี้มันเป็นโควิด แล้วทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะอาจจะมีบุคคลอื่นที่แอบจะอาจแฝงไปได้อย่างนี้เราจะป้องกันกันยังไง
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับในกระบวนการการลงคะแนนนั้นนะครับทุกคนต้องแสดงตนหน้าตาต้องตรงกับบัตรประจำตัวที่แสดงนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงโรคระบาดเนี่ยนะครับ เราต้องปฏิบัติตามมาตรการของศบคสวมหน้ากากตลอดเวลาแต่ยกเว้นการลงคะแนนครับ ช่วงที่แสดงตนเพื่อลงคะแนนรับบัตรเลือกตั้งนั้นต้องเปิดแมสครับ
อืม
อย่างที่ผมนำภาพตัวอย่างมา
อือฮึ
วิธีเปิดก็ไม่ใช่เปิดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยรูปหน้าเนี่ยจะไม่ชัดเจนต้องเปิดออกจากด้านใดด้านหนึ่งของใบหูนะครับ
อืม
ครับเมื่อกรรมการประจำหน่วยเขาตรวจ สอบเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลับเพื่อไปเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ครับจะมีช่วงหนึ่งครับที่ต้องเปิดหน้ากากครับ
อือฮึค่ะท่านคะก่อนวันเลือกตั้งนี่มีรายงานจากผู้ตรวจการเลือกตั้งยังไงบ้างไหมคะสำหรับบรรยากาศเรื่องของการหาเสียงยังคงเป็นไปตามกฎหมายไหมคะ
ครับจากการปฏิบัติหน้าที่ของท่านผู้ตรวจเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครซึ่งขออนุญาตกราบเรียนว่าเป็นชุดผู้ตรวจการเลือกตั้ง8ท่านที่มีคุณภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านเสนอแจ้งเบาะแสรายงานอะไรต่างๆผ่านระบบ ที่เราตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะทุกวันอย่างต่อเนื่องครับณขณะนี้ การหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้ง8หมายเลขเป็นไปอย่างปกติ ตามที่ข้อกฎหมายระเบียบกำหนดทุกประการครับ
ค่ะท่านคะมีรายงานเรื่องเกี่ยวกับการพนันขันต่อเลือกตั้งไหมคะเห็นอะไร74อะไรก็ไม่ทราบสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
เรื่องการพนันขันต่อเนี่ยนะครับทางเราเฝ้าระมัดระวังเต็มที่อยู่แล้วทั้งบกน.2ก็ดี5สถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่นะครับเราได้ประชาสัมพันธ์รวมทั้งให้สายตรวจพื้นที่เนี่ยเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเพราะเราทราบดีว่าการพนันขันต่อนั้นมันจะส่งผลต่อการจูงใจในการลงคะแนน
พรุ่งนี้น่าจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้สักประมาณกี่โมง
คือระบบประมวลผลการลงคะแนนการบวกคะแนนต่างๆนะครับเราใช้ ลักษณะเช่นเดียวกระบวนการเหมือนกันทุกประการกับ ที่จังหวัดชุมพรและสงขลานะครับนั้นระยะเวลาก็ไม่ต่างกันครับประมาณสัก4 ทุ่ม ครับ หรืออาจจะก่อนก็ได้ครับ